หาอะไรเจียใบมันออกให้หมดก่อนไหม
ใช่ไอเนี่ยเหรอ
เนี่ย เขาทำอยู่เขาต้องกรีดออก วับเข้าขา ขาขาด อุ้ย เข้าไปแล้ว
เข้าเนื้อ
เข้าขา
เข้ามือเนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
เขาตัดอย่างนี้ปะ
ตัดหัวตัดตูดก่อนไม่ใช่เหรอ
มันมีหัวมีตูดที่ไหนให้ตัดอ่ะ นี่แหละเขาทำอย่างนี้แหละ
อันนั้นไงหัวมัน
นี่ทุเรียนหัวมันอะไร
อืม ไม่ตลก
ปอกทุเรียนบอกหัวมัน
ก็ในคลิปเขาว่าต้องตัดหัวตัดตูด
ฉันว่าเขาแหวกก่อนนะ ใช่ปะ ใช่ว่าเขาปอกแล้วเขาก็แหวกก่อน
ใช่
อันนี้ฉันไม่แหวกเลยอ่ะ ฉันผ่าเลยอ่ะ ฉันโหดกว่า
จะได้กินดีไหมเนี่ยฮะ
ต้องได้ดี ต้องได้กินดีสิ
นี่ไงหัว
เนี่ย
อืม ตัดหัว ตัดหัวนี่
โอ้ย ถ้าเลือดออกวันนี้ยกเลิกการกิน
โอ้ย <laughs> ไม่เห็นรอยอะไรเลยเนี่ย
ไง นี่รอยฉันตัดไว้นี่หว่า ใช่ไหม
ใช่ ต้องไปครึ่งอีกใช่ไหม ไอ้ไง
อ่ะเอาหัวไปกินโยนลูกทิ้งไป
นั่นไงแต่มันรอยเธอตัดไม่มีรอยนั่นเลย
นี่ไง ฉันตัดพอดีรอยไปเลยเห็นปะ
สุดยอด
ทำไมต่อแหวกแหวกสิครับ แหวกสิครับ
ข้างบ่อ
สุดยอด เขาต้องผ่าตรงนี้ด้วย
ต้องเอาออกมาก่อนผ่าทีหลังอะ
ใช่อ่ะ
ใช่ เอาออกมา
ข้ามขั้นตอนเหรอ
ใช่
แล้วจะผ่ายังไงอะนี่มันเข้าเนื้อไปแล้วนะเนี่ย นี่นะ หมดฉันว่าเนื้อหมด หมดแล้วเนื้อ
เออเนี่ยน่ะที่มีดอะ
ได้ไง นี่มันกินมาอีกซี่หนึ่งแล้วเนี่ย เอายังไงฮะ ให้ฉันใช้ สัญชาตญาณฉันนี่เสร็จไปแล้วนี่ เธอบอกให้ฉันทำอย่างงู้นอย่างนี้
ใช่แค่บอกตัดหัวตัดตูดเอง โอ้ย
ทุเรียนอะไรวะเนี่ย
มีแต่เปลือก
ทำไมสีเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมสีเป็นอย่างเงี้ย นี่สวยเหรอ จะหนีไปเลย
แต่ฝนน่าตกแน่ตอนนี้เขาหลอกเราปะเนี่ย
เรียนอะไรวะ ไอ้ตัวเอาไปลองก่อน
ไอ้
ฝนมาแล้ว ฉันจะเอามันออกยังไงวะเนี่ย ไอ้เมนเนี่ย
ออกไหม ออกแล้ว เละสิเป็นไงเละเชียว ไหนเธอบอกว่ามันนิ่มไง
ก็นิ่มไงไม่นิ่มเหรอ
เออวะนิ่มเลย
เออ
เปิดเลย
เอาไม่เละ
รสชาติแป้ง ไม่ใช่รสชาติ แม่งเหนียวเหมือนไอ้นี่หมากฝรั่งเลย
เธอลองทุเรียนหรือหมากฝรั่ง
ทุเรียน
อ่ะต้องฝนเลย
เยอะแล้วเหรอ ตกหลังบ้านหน้าบ้านไม่ตก
มาแล้วมันตกกลางบ้านกลางทะเล กลางแดดมากเลย
ครับ แบะผิด แบะอย่างนี้ ไม่รู้ไงมันก็ได้กินไง นานๆทีทีทุเรียน นี่ไง ตอนนี้เนี่ย ความสามารถ
โดนไล่ออก
อือหือ นี่ใช่ไหม ที่อยากเห็น
ยอด
นี่มันอยู่ไหน
นั่นแหละ
ตอกไปเลยเหรอ
อืม อืม แล้วเดี๋ยวก็ฝาน
อุ้ยเข้าไปแล้ว
เข้าเนื้อ
มือ เนื้อสิ
เย้ย
วิธีต่อไปนะครับ ปอกแบบเซียน
มันวางกับพื้นได้ไหมเฉียวมือจังเลยอ่ะ
นั่นไงนั่นไง มีผ้ารองไว้
ปกติเขาใช้ปลายมีดปะ
ใช่
มันกลัวมันโดนเนื้อ
มีดมันจะแบบ
เนื้อทุเรียน
ใช่
น่าจะเป็นเนื้อมือ
นี่ไง อ้าว
อ่ะไม่แบก
เมีย โอ้โหถ้ามันลำบากขนาดนั้น
ทุเรียน ว้าย
ว้าว
สุดยอดสวยงาม
เฮ้ย ทำไมมันลูกกับเปียกเดียว
<laughs>
น้องน่ารัก
อืม
เป็นการปอกทุเรียนที่สวยครั้งแรกเลยวะเนี่ย